วาดรูปไม่เป็นแต่อยากมีภาพสวยๆ ไว้ใช้งานทำยังไงไปดูกันสำหรับคนที่ใช้ iPhone ก็เปิด Safari ขึ้นมาก่อนนะครับ คนที่ใช้ Samsung หรือ Android ก็เปิด Google Chrome นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Ideogram I D E O G R A M เมื่อเข้ามาแล้วให้ลงทะเบียนก่อนโดยใช้ Gmail หรือ Apple ID ก็ได้นะครับ กรณีที่เราลงทะเบียนแบบฟรีจะมี 20 prompt ให้ใช้งาน prompt คือคำสั่งที่เราจะให้ Ideogram สร้างรูปให้เรา การสมัครใช้งานแบบฟรี จะมีคำสั่งให้สร้างรูปได้ 20 คำสั่งต่อวัน เรามาเริ่มสร้างรูปกันเลย เพื่อนๆ กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีช่องให้ใส่คำสั่งลงไป คำสั่งควรจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เราก็ใช้ Google แปลภาษา หรือ ChatGPT เข้ามาช่วย เราแค่พิมพ์รายละเอียดลงไปว่าอยากได้ภาพอะไรแบบไหนอย่างไรบ้าง เสร็จแล้ว Copy ส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษมาวางที่ Ideogram เพื่อให้ Ideogram generate ภาพให้เราต่อไป ก่อน generate เราก็มาเลือกก่อนว่าเราจะเอาสไตล์ภาพแบบไหน จากนั้นเลือกรูปแบบของภาพว่าจะเอาภาพแนวตั้ง แนวนอน ภาพแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นให้กดปุ่ม generate ตรงมุมบนขวามือ AI ก็จะทำการประมวลผลและทำรูปตามคำสั่งที่เราได้สั่งลงไป ในการ generate แต่ละครั้ง AI จะทำรูปออกมาให้เราทั้งหมด 4 รูปให้เราได้เลือกใช้ หรือถ้าชอบทั้งหมดก็สามารถเซฟไปใช้ได้ทั้งหมดเลย วิธีการก็แค่จิ้มไปที่รูปแล้วก็กดเซฟง่ายๆ เพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถนำรูปไปใช้งานได้ตามที่ต้องการ โดยที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ใดๆนะ และสามารถนำไปใช้ในเชิง commercial ได้ด้วย